แต่เข้ามาครับโอ้โห จะได้ตั้งเตะตรงนี้เก็บประตูครับ ครับก็ยังดูเหนื่อยๆอยู่ครับทางด้านของวงพุกกลางครับมาต้องดูสกอร์ด้วยตอนนี้ยังตามอยู่นะครับต้องบอกว่าคู่นี้มีผลครับถ้าใครชนะนี่เข้ารอบเลยครับ แล้วสายนี้มีสามทีมด้วยครับ เปิดยาวขึ้นมา จังหวะสุดท้ายมีกองหลังคอยเบียดบังอยู่ครับ ไปเก็บครับโอ้โหปั๊มบอลกันโอ้ยเจ็บครับ ไม่ต้องเข้าไปมุงครับไม่ต้องเข้าไปมุงครับ เอาน้ำเข้าไปขวดหนึ่งลูก ไม่ไม่ต้องเข้าไปมุงเพื่อนครับไม่ต้องเข้าไปมุงครับ
ก็ต้องมวยนี่มวยนวดนะ เนี่ยถึงมือเลยสัตว์ เที่ยงว่าว่า
อ่าถ้าถ้าไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ ครับก็เข้าไปขอโทษขอโพยกันครับ
เดี๋ยววิ่งที่หายใจร้อนไปวิ่งเลยไปเลย
ครับจังหวะใจฟรีคิกไม่ขอกำแพงครับจัดไปครับโอ้จังหวะนี้ชนคานออกมาครับ
ไม่แพ้เลยต้อง
ฟาวครับ ด้านของ หนองสุดท้าครับ จังหวะนี้จะได้ฟรีคิกเข้าไปครับ
มีแล้วนะ
ไม่ขอกำแพงครับเลือกยิงโค้งปาดอีกแล้วครับโอ้ยมาประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยครับ ตามไป โอ้แต่จังหวะสุดท้ายโอ้แต่ไปยืนดูครับโอ้ทางนั้นเพื่อนไปคอยยืนดูครับไม่ตามไปช่วยครับโอ้จังหวะวืดครับแล้วก็จังหวะนี้ยิงโอ้ชนขาอีกแล้วครับโอ้โหต้องบอกกองหลังเห็นเพื่อนได้บอลครับแต่ว่ายืนดูครับ โอ้โห มา แล้วก็ยังไม่รีบเล่นครับโอ้ยังงงๆอยู่ครับ บอล เปิดยัดยาวขึ้นมาบอลชันแลบครับจังหวะนี้เลยถึงผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูเลี้ยงเข้าได้ได้เลี้ยงเข้าขวาแล้วเลือกยิง ออกไปครับจะได้เป็นบอลทุ่มครับ บอลเข้าไปแล้วครับ
เอาย้ายมาให้เดี๋ยว ย้ายมาให้ค่ะ
ยังม้วนชุลมุนอยู่ครับโดนดักตัดออกมาครับ เป็นบอลทุ่มครับโอ้โหแต่กองหลังไม่ขึ้นเลยครับไม่รู้ว่าแพ็คใครอยู่ครับ
สองเราคืออะไร สนับแข้งใส่ย่าง ติดเข้า มามาไปไปสนับแข้งครับ
ส่วนทางด้านของหมายเลขสามก็แรกได้ครับทางด้านบริวัตร
เฮ้ยผมไม่ใจก็จับ มานี่มานี่เดี๋ยวตัวมานี่ หัวเล่นอยู่นะเดี๋ยวเวลาหมดไม่ได้เตะ เดี๋ยวเรื่องลงเวลาแล้วหมด
ครับเข้าสู่เกมกันต่อได้ฟรีคิกขึ้นไปครับ เปิดตักยาวขึ้นไปโอ้ฉันแลบออกมาครับโอ้จังหวะนี้ครับโอ้รับขึ้นมาไว้ได้ครับ เตะยาวขึ้นมา จังหวะนี้จะชิงมงหรือเปล่าครับโอ้โหแล้วก็ฉันแลบออกมาครับจะโดนดักได้ ด้านของหมายเลขสิบกับปริวัติ บอลยังหายังจะแลบกันอยู่โอ้โหทางด้านของหมายเลขสองนี่ยังคงตำแหน่งอยู่ครับทางด้านของธีรดล โอ้ไปถึงบุญยฤทธิ์ครับ จังหวะนี้ ก็มีแยงแยงขึ้นมาครับ บอลหาไม่เจอครับโอ้โห รัฐภูมิครับ รัฐภูมิเปิดย้อนหลังมาผู้รักษาประตูรับไว้ได้ครับก็เรียบร้อยครับเป็นฟรีคิกครับโอ้โห โอ้โห มาส่งคืนหลังครับเป็นนะครับตัวสองจังหวะครับ
บอกทิ้งรับก็รับหนีไม่ได้
กรรมการผู้ตัดสินครับทางด้านของเขาวงผู้กลางขอเปลี่ยนตัวครับเอาทางด้านของหมายเลขสองออกครับ นะครับเอาทางด้านของหมายเลขสองออกครับ นะครับส่งทางด้านของหมายเลขสิบสี่ลงไปครับ ทางด้านของกวีวัฒน์ โอ้โหนะครับยังงงอยู่ครับยังเอ๊ะยังไงกันอยู่ครับ
เสียงข้างนอกมันก็ ข้างใน มันต่างเสียง
อีกคิกย้อนจะติดมาติดผู้รักษาประตูโดนเกียร์ตัดออกมา ปฏิวัติ โดนดักตัดออกมาจะลุ้นศักดิ์จะทันหรือเปล่าครับจะลุ้นศักดิ์จิ้มออกเลี้ยงเลี้ยงออกมาให้กับบุญญาฤทธิ์บุญญาฤทธิ์โอ้โหสะดุดนิดนึงครับ โอ้แต่ฟุตบอลครับโอ้ยังไม่ได้ยินเสียงนกหวีดครับโอ้ยัง ยังไม่เล่นต่อครับโอ้ยจังหวะนี้ครับมา จะได้ตั้งเตะอยู่ในเขตประตูครับ โอ้โหบอกแล้วครับถ้ายังไม่ได้ยินเสียงนกหวีดนี่โอ้โหไปหยุดดื้อๆเดี๋ยวโอกาสที่จะโดนนี่ใครแตกก็ไม่แน่ครับเมื่อกี้ นี่ตัดยาวขึ้นมาไปติดลงไปใหม่ครับกวีวัฒน์ จังหวะนี้โอ้โหลงไปแต่ว่าแล้วจังหวะโอ้ไล่จะถึงบอลแล้วแต่หยุดครับหยุดไปหยุดมาครับโอ้จังหวะนี้โดนแย่งได้โดนตัดออกมา แล้วก็จังหวะนี้ยิงไปติดผู้รักษาประตูครับแต่ก็ปล่อยบอลให้ออกไปอีกแล้วครับ โอ้โหครับแม่ตอนนี้ยังลนๆกันอยู่ครับ
โอ้ยแข่งชั่วโมง
ขึ้นมาครับพัชรกรโดนดักได้ครับจะโดนสวนกลับหรือเปล่าครับแล้วก็ไปติดครับ ปั๊มบอลโอ้จังหวะนี้แล้วก็จะโดนสวนกับพัชรกร บอลดักมาแต่โดนทางด้านของหมายเลขสิบสี่ลงไปครับ รัตภูมิโดนดักได้อีกแล้วครับรัตภูมิทำงาน ติดทางด้านชะตาดึงล้อหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็พยายามปาบอลเข้าไปแล้วเลี้ยงแล้วให้ทางด้านพระชรกรโอ้โห ยิงเข้านี่เขาเรียกว่า ง่ายกว่าอีกครับเลือกที่จะทำออกครับ โอ้แต่จังหวะมันไปเด้งพื้นครับก็ นิดเดียวครับ ขึ้นไปครับก็ยัง ประตูนี้ห่างออกยังไม่ได้ครับ โอ้โหตอนนี้ครับเหมือนจะดึงช้าครับแต่ว่าทีมตัวเองยังตามอยู่ครับ ว่าหลุดยาวมาถึงผู้รักษาประตูรับไว้ได้อย่างสบายครับ เตะยาวขึ้นมา หลุดข้ามหัวไป โอ้โหแล้วก็ช้าแต่ว่าผู้รักษาประตูก็ยังไม่ใช้มือครับโอ้โห มา โดนดักได้บอลยังไม่ออกครับ โดนดักได้แล้วสตาร์แล้วก็พัชรกรโอ้เหยียบบอลครับบุญยฤทธิ์บุญยฤทธิ์จิ้มมาให้ทางด้านของหมายเลขสิบคำนวัฒน์ โอ้โหพยายามวิ่งไล่บอลแต่ ตัดออกมาไปติดทางด้านของหมายเลขสามครับปริวัติ จรุศักดิ์ แล้วก็จะเลาะเส้นไปโอ้ เลยออกมาแล้วมงยัดเข้าไปรับไว้ได้ครับ เตะยาวออกมาครับ ติดทางด้านรัชตะ โอ้โหโดนดักออกมาครับ พัชรกร โอ้โหแต่พงขายังติดขาอ่อนอยู่ครับตอนนี้ พัชรกร โอ้โหจะลูนศักดิ์ครับแม่จะลูนศักดิ์ต้องบอกว่า มันไม่ใช่ผู้เล่นโดยธรรมชาติครับ นะครับปกติจะเป็นผู้รักษาประตูครับ ก็ หาพื้นที่มาบุญยฤทธิ์โดนตัดได้อีกครับโอ้โหอย่างบอลได้เปรียบครับโอ้จังหวะนี้ เลือกไปเองครับไปถึงพัชรกรจิ้มมาให้ทางด้านของหมายเลขหกครับรัชตะยังครองบอลได้อยู่ดึงล่อหลอกของโดนลุมสองสามโดนตัดออกมาบุญยฤทธิ์บุญยฤทธิ์จะเลือกไปเองครับเปิดตักออกมาไปติดบริวัตรบริวัตรทำบอลออกไปครับ ผู้กลางเขาวงได้ทุ่มครับโอ้โหทุ่มไปให้จะลุนศักดิ์จะลุนศักดิ์หาพื้นที่เลือกยิงโอ้โหบอลมันไปเด้งพื้นครับ ตามขานไปเยอะครับ โอ้ไม่รู้ว่ายังไงเสียดายหรือเหนื่อยครับ ได้เปิดเล่นจากบริเวณเขตประตู ยัดยาวขึ้นมาครับถึงผู้รักษาประตู เตะยัดยาวขึ้นมาแต่มันไม่ยาวครับ
เปลี่ยนกับสุรัตน์ครับ เปลี่ยนกับชื่อเบอร์อะไรเปลี่ยนเบอร์อะไรอ่า เบอร์ เบอร์สาม สุรัตน์ สนับแข้งผมใส่ของคนนั้นมา
เอาคนที่ออกเมื่อกี้เนี่ยมีสนับแข้งอยู่ครับไปเปลี่ยนมา
เพื่อนเพื่อนที่ออก
เพื่อนที่ออกเมื่อกี้ไปเปลี่ยนสนับแข้ง
เพื่อนที่ออกเมื่อกี้เอาสนับแข้งให้เพื่อนเร็ว
เอามานี่ดิอันนี้เปลี่ยนแล้วมานี่ เรามีเบอร์ไหมนี่ยังไม่เปลี่ยนใครใช่ไหมมานี่ อันนี้เปลี่ยนกับเบอร์สิบสอง เปลี่ยนกับเบอร์สิบสี่
เอาไปเอาเบอร์ห้ามาครับ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน
ใครเปลี่ยนอะไรบ้าง
อันนี้เบอร์สามเปลี่ยนกับเบอร์สิบสี่ครับ เอามา ไม่เล่นใช่ไหมเล่นหรือเปล่าถ้าเล่นเดินมา เล่นเดินมานี่เล่นอะไร นี่เล่นกองหลังกองกลางกองหน้าอันนี้เปลี่ยนกับเบอร์เก้าครับ หลังเบอร์เจ็ด
เจ็ดเจ็ดเข้าเก้าออก
มาเดินมา
อันนี้เราเรา ไม่มีคำว่า ขนาดของนี้
ครับกรรมการผู้ตัดสินครับทางด้านผู้กลางขอเปลี่ยนตัวครับ เอาทางด้านของหมายเลขหนึ่งออกครับ ส่งทางด้านหมายเลขสิบห้าลงไปครับแล้วก็ทางด้านของหมายเลขสิบสี่ออกครับส่งหมายเลขสามลงไปครับ ครับสิบสี่ออกครับแล้วก็ส่งทางด้านของหมายเลขสามลงไปครับแล้วก็หมายเลขเก้าออกครับ ครับส่งทางด้านหมายเลขเจ็ดลงไปครับหมายเลขสิบออกส่งทางด้านของหมายเลขแปดครับ อ่า อันนี้รออะไรครับรออะไร
เลยเลยเลย
นะครับ สองสุดท้ายนะครับเอาทางด้านของหมายเลขสองออกครับ ส่งทางด้านของหมายเลขสี่ลงไปนะครับแล้วก็เอาทางด้านของหมายเลขเก้าออกครับส่งทางด้านของหมายเลขสิบสี่ลงไปครับ อ่าเสร็จแล้วเปลี่ยนตัวออกได้เลยนะครับ ย้อนดักได้ครับจังหวะนี้โอ้โหมาจากไหนไปนั้นบอลปิ้นครับคืนครับ ไหลออกไปครับ ได้เป็นบอลทุ่มของปริวัติ หนองสุทธะครับ ตอนนี้ครับแหมจะสองหลังครับเดี๋ยวโดนตักออกมาแต่บอลยังไม่ออกครับมาถึงผู้รักษาประตูครับล้มรับไว้ครับ เตะตักออกมาครับ ก็ยังชุลมุนกันอยู่ครับเพิ่งลงไปใหม่บอลเอาอย่างเกือบไปครับยังชุลมุนอยู่ โอ้โหก็ยังจิ้มออกมาครับ ก็ ครับรับบอลไม่ได้ครับเตะยาวออกมาโอ้โหแต่บอลมันโด่งครับ บอลลงไว้จังหวะนี้แล้วก็ยังชุลมุนกันอยู่ครับโอ้โหตัวเงี้ยจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วก็ออกมาตัดบอลไม่ได้แล้ว จะดูนสัก ลงไปจะได้หรือเปล่าครับ แต่บอลก็ยังแหมไม่คืบหน้าครับล็อกตัดหาพื้นที่มา ทางด้านของบริวัตมาสไลด์บอลออกไปได้ครับ
เบอร์หกเปลี่ยนกับเบอร์แปดครับ
การตัดสินครับทางด้านของผู้การของวงเป็นตัวครับเอาทางด้านของหมายเลขห้าออกครับส่งทางด้านหมายเลขสิบสามลงไปนะครับแล้วก็เอาทางด้านของหมายเลขแปดออกครับส่งทางด้านของหมายเลขหกลงไปครับ เราจะลุนศักดิ์ครับโอ้จังหวะสุดท้ายโอ้จังหวะนี้ขึ้นหลังมาแล้วก็จังหวะนี้จะชุลมุนโอ้จังหวะนี้โอ้ บอลไหลออกไปครับ ได้เป็นบอลทุ่มครับ มองหาเพื่อนครับ ทุ่มเล่นสั้นๆมาครับบอลแต่บอลมันยังไม่เข้าจังหวะครับโอ้หลุดไปหมดครับจะโดนสวนกลับหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ยิมตัดออกมาแต่ยังมีตัวสุดท้ายอยู่ครับ มัสตะหลับท้องออกมาครับ แล้วก็จังหวะนี้ก็โอ้ชุลมุนแล้วเรื่องโอ้ไม่ตรงกรอบครับได้ตั้งเตะจากบริเกตประตูครับ ครับขอเป็นตัวครับเอาทางด้านของหมายเลขสิบสองออกครับ ส่งทางด้านของหมายเลขสี่ลงไปครับ ตักขึ้นมาก็ยังติดหนองสาอยู่ครับ ติด ติดปริวัติอยู่ แล้วก็จิ้มบอลตัดเข้าไป โอ้โหแล้วเข้าไปแล้วกึ่งกึ่งจะกลัวบอลครับ จรูนศักดิ์หาพื้นที่เลือกยิงยัดติดเข้าไปครับผู้รักษาประตูมาวันนี้มาดีครับ แล้วก็มองครับแม่จังหวะนี้ใช้มือประคองหม่งไปนิดนึงครับ เห็นลูกแฮนด์บอลไปครับจังหวะเมื่อสักครู่ จังหวะนี้ก็ มี จะได้ลุ้นหรือเปล่าครับ ซ้ายเลือกยิงยัดไปติดลูนศักดิ์แต่บอลยาวครับ มารับไปได้เตะตักโด่งขึ้นมาครับ เอาบอลลงไว้ไปถึงทางด้านของหมายเลขสี่ครับณัฐพงศ์ ที่มาให้ นัสตะ โอ้จังหวะนี้ครับจะสวนกลับได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ที่ไปแล้วล็อกล็อกไปแล้วแต่จังหวะโอ้โห ระยะขานี่ไม่เท่ากันครับโอ้โหแต่ก็ยังได้เปรียบครับได้ทุ่มต่อครับ โอ้เพื่อนบอกให้ขึ้นครับบอลก็ยังไปยืนงงโอ้โห แม่บอลตามอยู่ด้วยครับ ตุ่มตัดออกมาแล้วก็เหมือนลักษณะว่า โอ้โหยังไม่ออกด้วยครับ แล้วล็อกล็อกตัดเข้ามา จะไปเองหรือเปล่าครับทางด้านของรันตะ ตักมาไอ้เพื่อนจังหวะอู้รีบเล่นครับ แล้วก็มีบริวัตรครับมาดักบอลไว้ได้ครับยิ้มตัดออกมาจะลุนศักดิ์ จะลุนศักดิ์โอ้เหมือนกึ่งจะช้าช้าครับโอ้แล้วก็หาบอลไม่เจอครับ บริวัตรตักยาวขึ้นมา ก็พยายามที่โอ้เตะออกไปก่อนเลยครับ ทุ่มยาวเข้าไปโอ้ใช้ด้านข้างเล่นเลยครับหมดเวลาการแข่งขันครับ ปรากฏว่าทางด้านของหนองสุทธะครับเอาชนะทางด้าน นะครับเขาวงผู้กลางไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับนักกีฬาเข้าแถวเคารพประธานครับ นักกีฬาเข้าแถวครับ อย่าเพิ่งคุยกันครับอย่าเพิ่งคุยครับเข้าแถวก่อนครับ นักกีฬา ทั้งหมด ตรงเคารพประธานครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับนะครับอย่าลืมเอาสนับแข้งกับปลอกแขนมาคืนด้วยนะครับสำหรับทีมไหนที่ติดไปให้กลับมาคืนด้วยนะครับ นะครับนะครับหลายๆทีมนะครับสนับแข้งยังไม่ได้คืนนะครับที่แข่งไปแล้วนะครับเอามาคืนด้วยนะครับ
เนี่ยที่หนักแข้งอยู่
ตัวจริงครับตัวจริงใส่ก่อน
นี่ไงเทนนี่ไงแข้งนี่ไง วางคนวางคน